ไป
บ่ขึ้นแนวใด
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ฮะ ขึ้นแนวใดขึ้นความสูงเฮ็ดแนวใด
แล้วไปเลยขอไปอ่านคอมเมนต์จ้าเดี๋ยว
เอาก็ขึ้นความสุขให้ FC เนาะบอกดูยาวๆหน่อย
โอ้นึกว่ารัฐบาลนี่นี่
รัฐบาล
นึกว่ารัฐบาลบ่
สี่ห้าหก
ไม่ได้เกี่ยวกับเขาเลย เกี่ยวกับเราล้วนๆ
อันเขาเศร้าถามหาสายันหรอก
อืม
ก็จะถามหาก็ได้ขาดแคลนใจเย็นถามอยู่ดอกถามไปซั่นเห็นเขาถามอยู่เด้ล่ะ
เจ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
เบิดละบ่เบิดตูดละเบิดดากละบ่
เขายังใช้เงินไปขายที่ดอกบ่เขาว่า
ไปหายไปใส่กับพักผ่อนกับบ่ได้
ย่างว่ะเขายังใช้เงิน
เจ๊เจ๊เจลืมเจเจแล้วถอดแว่นกันว่าเอาแว่นไปขายให้มันก็เลยว่าเอาแว่นไปขายได้เจ
เต็งสองสิบสี่ใบ
ก็ว่าเว้นไปขาย
เมื่อไหร่ไอ้พระเอกเราอันลืมเอาสอยแขนเราไปก็บอกว่าสอยแขนไปใส่
มาหกกับหามานี่
ใส่ใส่
มานี่ฉันจะทำเด็กสามเลยดีกว่าโลกมาก
up to you บ่อัพดอกนี่
ไปเปิดเด้อ
ดีบ่ปะเอาขึ้นมานี่จากอันกันนะ
สามสามเท่านั้นน่ะมันจะออกสอง
เดี๋ยวห้า
โอ้ใส่ตำเบิดแล้วก็แล้ว
ห้าสอง ห้าสอง
บ่น่าถอนขึ้นเลยวะ
ห้าสองเอียว
ห้าสองเหี่ยวนะเจ๊นี่นะเจ๊หกใบนะจ๊ะแล้วเต็งห้าด้วยนะจ๊ะ
ฉันไม่รู้
ไม่น่าถอนขึ้นมาเลยเนาะต่ำหมดแล้วก็แล้วเมื่อกี้
ฉันไม่ค่อยรู้เรื่อง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามสี่
สามกับบ่มาอีกบาทเลย
สิบสี่ใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เอ้ยเพิ่นเอาขึ้นมาใส่สาวอยู่
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ถอนยนใส่ตำโอ้ยถอนขึ้นมาอีก
ที่แรกว่าสิเอาขึ้นใส่หายอยู่
แปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
โอ้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบ
สี่หมื่น เจ็ดหมื่นหก
บ่รู้ว่าเจ้าสิจ่ายจั่งใดล่ะแต่ว่าสองห้าข้อย
เก้า หนึ่งสอง
สิบเก้าใบ
หกใบ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
มีไงสัญญาณแท้สิบเก้าใบ ว่าขาดก็เกินนะแล้วเนี่ย
เต็งหาจักบาท
สิบเก้าดีอะไรเนี่ย
สิบเก้าบ่
เนี่ยสิบเก้าใบเนี่ยอยู่มือใจอยู่นะ
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเอาไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแป เก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เดี๋ยวมึง
เลี้ยวเลี้ยว
เรียบร้อย
อ่ะฟัง
โอ้จะมันเป็นหาย
เดี๋ยวเมื่อไหร่บ่ได้ใจ
มือก็บริจ่าย
ลูกค้าจ่ายกันเองมีหน้าที่ขยอกับกินเงิน
แต่เขาจ่าย
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
มีหน้าที่เขย่า
หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบก็สิเต่งสี่สี่มันสิมาจากหน่วยนะเถอะเพราะว่าสี่หกหนึ่ง
ออกต่ำบ่มึง
ห้าห้าห้าสองเอี่ยว
หาสองเอียว
โอ้
สี่ตำบ่เจ๊
อืม
อืมสี่ตำเหลือหน่อย
สิบใบบ่น้อยดอกห้าหมื่นพุ่นละคำถือ
ที่ว่าก็หาหมื่นไม่เท่าไหร่หรอก
แม่นบ่อุ้ยหกสูง โอ้ยจุก
อิหยัง
สองต่ำ
สองต่ำ
จ้ะ
สาใบเนาะ
น่าจะค่อยนับเทียบ
เอาเต็งหกมาติดต่ำเนี่ยเฟือนหาอีกแล้วเฟือนหารายใจ
ค่อยเอาจากเทซีมาเต็งหกเนาะ
อืม
สองสามสี่
ทำไมมันเพลงนี้วะ
แม่งสี่ตำ
สองต่ำยี่สิบใบ
นั่นแน่นั่นแน่
สี่ตำสิบใบตายแล้ว
ยี่สิบใบติ
หนึ่งสองสามสี่
แม่น
เดี๋ยวไปจากสีตำคนนั้นเนาะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสอง
สิบใบพาไปจากสีตำ
ซอยข่อย
สามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบ
กินน้ำเขาเนี่ยดิ
เต็งสี่ยี่สิบใบพุ่นเด้อ
แปดสิบเก้ายี่สิบ
ยังค่อยมาเอามาค่อย
ยี่สิบใบก็สี่หมื่นอ่าจ่ายสี่ตำไปเลยเด้อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เดี๋ยวสิให้เพิ่นอีกหมื่นหนึ่ง สี่ตำสิบใบ โอ้เจ๊คือได้ผู้เดียวแท้
เอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหก
ได้ผู้เดียวนะ
สามหก
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป
ฝ่ายขาน
สามหกหกหมื่นลบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สี่หมื่นบ่
เจ็ดแปดเก้าสิบ
สอบเกียรสอบมาสองหมื่นสอบไม่ข่อยแค่สองหมื่นสำนัก
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบ
สองต่ำนะ
คนสิบใบคนละห้าหมื่น
แปดสิบเก้ายี่สิบ
หาหมื่นก่อนน้ำเพิ่นตัว
เอ็ดยี่สิบสอง
หมื่นหนึ่งน่ะ
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
อืมซอยมันข่อยอีกหมื่นหนึ่ง
สามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหก
เจ๊กับสองมาหมื่นหนึ่งเนี่ยยังสองมาหมื่นหนึ่งก็พอหายกันเลย
เจ็ดสามแปด สามเก้าสี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
หรือเสียหรือเสียใจที่เราแพ้เจ๊เข้าใจไปเนี่ย
เข้าใจอยู่
สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
เออ
ข่อยสิใบก็หาหมื่นน้ำพญาสายยันพญาสายยันต้องจ่ายแล้วเท่าไหร่
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ เอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
คุณเลยต้องจ่ายข่อย สี่หมื่นข่อยยกข่อย
สามเอ็ดสามสอง
จ่ายสี่หมื่น
โอนให้เจ้าไปเลย
สามสี่สามห้าสามหกเจ็ดสามแปดสามเก้า
อืม พญาสายยันโอนมาขอเลย
ข่อยสิได้ให้เจ้า
สี่สิบ
พญาสายยันมาอีกหมื่นหนึ่งจบ
อีกหมื่นหนึ่ง
ไป
จบเลย
เอาไม่ข่อยข่อยนี่ได้หกหมื่นเนี่ยตัวเนี่ย
หนึ่งสอง
เจ๊ต้องซ่อมไปพุ่น
พวกเจ้าสอบไม่ข่อยคนละหมื่นสำนั่น
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืมพยายามสอบมาหมื่นหนึ่งหมดเลย
พอได้ห้าหมื่นน้ำพญาสายยัน
เฮ้ย
เจ้าก็สิบ่ใจายข่อยเด็กข่อยได้หกหมื่นนี่เจ๊ก็สอบถ้าว่าเขาเจ๊สอบแค่สอง
เออ ข้อยก็ให้หมื่นหนึ่งแล้วก็จบตัว
เออ
หนึ่งสองสาม
พญาสายันมาให้อีก
ไม่ใช่ไม่ข่อยอีกสองอีกหมื่นหนึ่ง
เจ็ดแปดเก้าสิบเอ้าของไผ
ครบ
ยังมาถามมาดู
เจ๊เข้าใจปะเนี่ย
อืมเข้าใจ
ยังมาถามน้องข่อยอีกเด้อ
เรียกกันแล้วยัง
เออ
อ่าเบิ่ง
ข่อยได้หกหมื่นอ่ะข่อยเสียนี่สี่หมื่นข่อยก็ได้คืนสองหมื่นสมถึงก็หอนหอนแล้ว
มันนี่เจโลปอดตัว
ลืมผับเถื่อบ่ได้เอามันอยู่ในนี่บ่ต้องไปไกล
หกห้าสองหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
วิ่งสาม
โอ้ยมีแต่ตดหวังด้วยกันว่าติง
เก้าใบคือสิบใบ
ตดกันตั้งสามหนึ่งคนเนาะ
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบใบ
ตามตามดิ
เต็งสาม พี่แต่งจำตำเลยเจ
ไปแล้วที่ตามเจด้วยเนาะ
แม่นเห็นไหม
อืม
เจ้าชี้ตามข่อย
นี่ดิสี่ตำใช้สี่หางหกนี่ดิว่าบ่เจ
ฮะ
ว่าเต
เอามาใส่นี่
อย่าว่าไปเด้มันออกเต็ม
มาเจ้าเถอะข้างข่อยเสียมาอิหยังอะ
หกห้าสอง
หกห้าสองเอามาพี่ไปเปิดดู
โยงสินวะ
อืม
อ่ะเบิ่ง
สี
สี่สี่
่สี่สามนา
สิบเอ็ด
อืม
เฮ้ยได้เต็งสามอยู่เจ๊
สี่สี่สาม
สี่ไม่ต่ำนะจ๊ะ
มันเป็นสาม ห้ามึงเอ้ยบ่มีหยัง
สี่สอง
บ่ได้จักตาราง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้ได้ห้าใบ
เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้า
ต้องข่อยเด้อ
มันข่อยแล้วเนาะ
สิบหกเจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
จ่ายเต็งสามรถบ่นะ
อืม
เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะสองสามสี่
เอาไปเลขสามจบ
จบเจ้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบ
โทรกลับไป บ่ติดว่ะมันเป็นเบอร์ของผู้ใด
นี่บอก call center
สามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า เอาไป
แม่นบ่
เออคันโทรมาแล้วโทรกลับจังก็โทรไปติดตุ๊บมันเนี่ยโทรเนี่ย
ฟัง
แมงแงงแมงแงง
แปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
โทรปฏิดอเขาปิดกัน
ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ตำรวจบอกว่า ถ้ามีคนโทรมานะว่าคุณเป็นหนี้ธนาคาร คุณเป็นหนี้โน่นนี่นี่ <coughs> ไม่ให้เชื่อ เพราะว่าถ้าเป็นหนี้จริงอ่ะ เขาไม่ไปบอกทางโทรศัพท์หรอก เขาต้องมีหนังสือเข้าสำเนาทะเบียนบ้าน ส่งเลขที่บ้าน
มันอยู่ที่เขาเป็นหนี้ธนาคารเขาไม่ได้ไปกู้มันจะเป็นหนี้ได้ยังไงก็เท่านั้นอ่ะ
เอาสมมติว่าเขามาบางบางที่เขาอาจจะว่า
อ๋อ
เขาเป็นหรือบ่เป็นจังซี่นี่นะ
เป็นได้ยังไงเขาไม่ได้ไปกู้เขา
เออคุณทำโน่นอันนี้ <coughs> ผิดกฎหมาย
เก้าสิบ
อย่างเงี้ย คุณฟอกเงินคุณไปโน่นมานี่ ไม่ให้เชื่อ เพราะว่าหน้าที่ตรงนี้มันเป็นของตำรวจตำรวจต้องเอาไปพุ่น
ไม่
เออไม้มีไม้เองโมเมนต์เขาสิไปบอกทางโทรศัพท์จำไว้
บ่เชื่อดอกเพราะว่าข่อยบ่ได้ไปเป็น
อิหยังเจเฮ็ดหยังหนึ่งนี่
หนึ่งสองสามสองต่ำมันตัว
เออ
เอ้าเจแทงหยังหนึ่ง
มันข่อยเด้หนึ่งสองสามนั่น
เจ้าก็เต็งสอง
บ่แม่นเต็งหามันติ
จักแล้ว
เจ้าละ
สีเหลืองสีเขียวของหมู่เจ้าเนี่ยล่ะ
เอาเรื่องกุ้งอยู่บัดนี้จะเต็งหยังไม่ใหญ่นี่
นี่ดิของข่อยสามอย่างนี่ดิ
เจ้าเต็งหาเนี่ยเจ๊
เออกูเต็งหา
อ
คือกู
ี
งงเลยข้อยก็ดิ
เนาะนี่หมู่เจ้าญาติกันเนาะ
เอาอยากกันวะเนี่ย
บ่ทันได้อยากอยู่ นี่ เต็งหาเด้อเต็งหกมากลางห้าสี่แค่นั้นพอ
อืม ช่วงนี้อยู่คือเก่าบ่
อืม
อืม
เอาบ่
โอ้นี่บ่
กักหาซีเปิดเจ๊เปิด
ตัวต้นอยู่คือเก่าบ่
เจ๊เปิด
เอาเปิด
ปี๊บหาจักโต
บ่มี
หา
หก
หกห้าสอง
เออเอาซองไปอย่ามาจากหาก็เอาไปเลย
หนึ่งสอง
เอา
ก็มาจาก
สามสี่
ไปแม่
กักซีหา
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเนี่ยอันเนี้ยเอาของเจเนี่ย
เฮ้ย จะได้แตะทุนนั่นเดี๋ยว เอาไปแม่ ไปข้อยสิเอาตัวถือ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะเนี่ยของพยายัน
ๆอืม
หกสอง
ค่ะ
เห็นบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสอง
ปาดหกหาสองเจ้าด้วยนะวันนี้สายัน มันดอกน้ำดาก
เออ
สิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบไปหกสอง
เจ้าอีกแล้ว
รับเงินไม่ไหว
ข่อยบ่ได้เอาลงข่อยบ่ได้ลง
อือฮึ
พุ่นผู้ใดยักสองข่อยไปพุ่น
หนึ่งสองสาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสอง
คนนี้ได้อยากภาษี
ยักหกกับยักสอง
สามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
บ่ เจ้าอะ
เจ้าเหรอยักหกข่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มาใส่กักหกมาใส่หาสี่ให้เด้
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ไปเอาได้นี่
อย่าเอาได้อนั่นสองข่อย
ต้องเดี๋ยวจะมึน
ทั้งเบิดเบิดนี่แหละนี่ของข่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบ
เจ้ายักไป
เต็งหาบ่ได้นะที
หกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
พอเลยก็ทวงยักว่าเขาบ่ลงทุน
หนึ่งสอง
แล้ว
ว่ะ
สามสี่
แตะกาหาที
เกมมาเสียตัวเดกักหาสี่เดนี่
ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ว่าสั่งแสดงของไฟของมันเห็นไหม
อืมบายสบายเสียดาย
ผู้หนึ่งเต็งสองผู้หนึ่งเต็งห้าผู้หนึ่งเต็งหกไงเกมได้มาเสียตัวนี้ขึ้นไปสองหมื่นไหนจะทุนขึ้น
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวบดบดมันสองของมาทางหน้าลูกสุดท้าย
นะฟัง
เงินแดงๆ
หนึ่งสองสามสี่เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสี่สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เต็งหกให้
เจ้ามืออันนี้หาสองเอวเด้อ
อืม
ลงมาอย่างนั้นนะ
อันนี้เต็งต่ำเนาะ
เต็งต่ำ
อ๋อ
อืม
ลงไป
หกสี่พอ
อุ้ยหลายผดสิบไปให้นี่นี่สิเนี่ย
อืมจุงจุง
รอบแรกมีเลินบ่อันนี้รอบสองแล้วอืมโอเค
เราแบบสิบใบ
เป็นสามสิบไป
แบบที่สองสาวใบเต็งหกมีแต่เต็งเนาะ
บ่มีตัวเต็งจะออกไปพื้นเนาะ
อืมอืมพอแล้วไปกันไว้สิ
แล้วก็นะเดเดดำสองมาแล้วจ้ะสี่มาแล้วจ้ะแน่แน่ต่ำสอง
ต่ำน่า
สองสามสี่อันนี้เนี่ยหาสองเอียว
จำทราบไหม
หาสองเอว
อืมเบรกเหรอ
หาต่ำ ต่ำเอียว
เออเบรกเหรอ
ค่อยได้ค่อยได้ค่อยได้
สองเอียว
เสียสาวไว้
เบรกบ่เบรกบ่
ถึงต่ำ
เอาคือสิว่าได้ยินเดี๋ยวนี้ได้ยินไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ตามไปเลยกวน
ได้ยินไหม
หกเจ็ดแปด
มากวน
อืม
เก้าสิบหกไปเลย
ได้ยินไหม
ค่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
โอเค
ต่ำสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสี่สาม
จะ เบรกย่างบ่าย อืม เหรอ
ฉันว่าแม่นหนึ่งสองสามจับแบบบาง
ห้าสามหกเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่หมื่นไป
โอเค
เสียฟรี
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ผู้ใดเอาสองตำเข้าไปสิบใบ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
บ่มีดอก
บ่มี
เจ้าลงตามเอียว
ไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ตำเอียวกับสองตำ
บ่โหลดดอก
เก้าสิบ
บ่หูบ่ได้เอาเอาแต่ติ่ง
หนึ่งสองสาม
เอา
เจ้าบ่ได้ลงสองตำเจ้าลงตามเอียวตามเอียวกับสามตำหรือเปล่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อืมอืม อืมยังยังยัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
นี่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 
สิบ
ข่อยเอาแต่เป็นตำสองหมื่นเท่านั้นล่ะมันบ่บ่มีนอกจากเจ๊สิไปใส่ใส่
หนึ่งสองสามสี่ เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้า
เจ๊มาใส่หกสูงหรือเปล่ารอบแรกนะ
มันมีสองเอียวอยู่อันหนึ่ง
มีเวตลาดปะล่ะ
สิบเก้ายี่สิบ
ของเอียวของข่อย
บ่
ก็เอาแต่ติ่งตามนั่นที่ไปพื้นก็ใส่หกสูง
อืมข่อยก็เอาไปใส่สองตำเท่านั้น
ไปไป
อ่ะ
อ่ะฟัง
แรงแงง
จะแวะตลาดเหรอคุณละบุ้มเลย จะแวะตลาดด้วยเหรอจะถามดู
ตำบ่เจ๊
ตามตาม
มักตำบ่มักตำบ่ตานี่
อืม มักตาม
คือคืออืมมาหกแม่ตานี่แม่
อืมบ่อยากหรอก
แม่สัญลักษณ์สีลงใส่สามบ่
ไปดูหนังโป๊ะอืมโอเคเก้าสิบเอานี่ถือจริงจังนะ ไม่ชอบเล่น
ไปโอ้หกดิลงมาตามเบิดห่ะพ่อ
โอ้กองเงี้ย เอาไปใส่ล่ะ
หกก็ลงตามเบิด
โอ้ลงต่ำเบิด
อืม
เออเสียหกมา
หกก็ลงตามเบิด
เจ้าเต็งสามก็เต็งตำเนาะอันหนึ่งของเจเต็งตำโอเค
เสียหกมา
ถามตำอันนี้
อืมใส่เอียวเดี๋ยวหลด
อันนี้ของข่อย
หกสูงออกมานี่
เดี๋ยวเดี๋ยววะ
จักใบนี่
ยี่สิบไป
จะจะแวะไปเอายามากินนี่แหละ
หกหกสองซะเนาะตาม
เนาะ
เนาะ
เปิด
เบาเนี่ยมันก็สิบ่ได้จ่ายเนาะ
โอ้ออกมันก็ใบมากินข้าวกิน
ว่า ข่อยงัดหกมาเนาะ
ห้าสี่สอง
ห้าสี่สอง
นาน
หามึงเอ้ย
กิน
สี่ห้าหก
พอลงสามเจ็ดเค
ออกมาดีอยู่แล้วตอนนี้
ลงหกออกหา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ได้หา สามสองจบเจือ
เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ถ้ามีเจ็ดเต็งหยังเต็งต่ำ
หึ ยังก็
ไปไปเปิด
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไปคืน
ไม่ใช่สายันสามต่ำจะลงจะบัตร
หกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
สิบใบ
นั่นแหละเขาได้ซ้ำนั่นละ
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอาหาสี่สองเนี่ยเอ้ย
ได้ยัง
หาสามสอง
หาสามสอง
โอ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ได้ค่ายัง
ดีเด้
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอาไป
เดี๋ยว
นะ
ตึ๊บเรียบร้อย
มาเต็มเต็มก็บ่มาให้แน่เนาะเอ้ย
เอา ฟัง
อีกแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหายอยนะเจ๊
ฮัลโหลตายสองติ่งสาม
นี่ แค่นั้น
เอ๊ะโอ้ยตุ่มม่องกู
จบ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 
อิหยัง
โอ้ยด้านนี้แล้วตุ่มม่องนะกำลังมืนออกวันนี้มาด้านอีกแล้ว
ตุ่มหมอง ตุ่มหมองล้าวล้าว
ตุ่มม่องตัวเขาเอิ้นหยังเส้น
ตาตุ่ม
ตาขา
ตาตุ่มตุ่มหมอง
คอมเมนต์เรียกอะไร ขานะตุ่มม่องนะ
ตุ้มมอง
ครับผม
ตุ้มเปิงมาจัก
ตุ่มเปิง
เปิดตุ้มเปิงมาจัก
อันนี้กา
ไปไปดู
ตุ่มเปิงเจ้าใจว่าตุ่มเปิง
อันที่บ้านเรียกอะไรตุ้มม่องอ่ะ
ตุ้มของน้ำมันเหย
นี่ นี่นี่มาได้ของกูว่าประเดี๋ยว
หกสามเอียว กิน
ฮะ
กิน กิน
เรียกตาตุ่มหรือเรียกอะไร
กิน กิน กินอ่า
กิน
กินจ่ายถึงสามเนาะ
ได้อะไรติงสาหันบอกเจ้าดีใจนะ
เต็งซาเบอร์
หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้า
ยี่สิบไปหนึ่งเด้อ
เออก็บ่ได้ว่าหยัง
สองหมื่นพุ่น
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ว่ามันมาเต็มเต็ม
บ่ได้ตดเด้อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป
ตึมตึมตึมอ๋อเดี๋ยว.